ทีนี้ค่ะขยับมาดูอีกคู่กันหน่อยค่ะในศึกฟุตบอลไทยลีกนะเป็น พีทีประจวบ เอฟ ซี ค่ะเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะนี่เป็นคู่ที่สนามสามอ่าวสเตเดียมค่ะ พีทีประจวบ เอฟ ซี ค่ะต้อนรับการเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ค่ะประตูแรกในแมตช์นี้ค่ะเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองค่ะเป็นชาวัตวีรชาติค่ะที่หยอดฟรีคิกให้กับเบรโดวียาได้ขึ้นหม่งคนเดียวค่ะแล้วก็ทำให้พาประจวบเนี่ยออกนำโคราชไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นค่ะนาทีบาปนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ค่ะเป็นตาอัวดอสซานโตสค่ะปลดล็อกประตูแรกในซีซั่นนี้ได้สำเร็จนะยิงจุดโทษช่วงท้ายเกมช่วยให้ พีทีประจวบ เอฟ ซี ค่ะก็เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ค่ะ
ในบ้านนี่ยังร้อนแรงนะครับพีทีประจวบครับถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เก็บชัยชนะรวมถึงคลีนชีทได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ดูผลคู่อื่นของเมื่อวานในศึกไทยลีกกันหน่อยนะครับก็จะมีอีกหนึ่งคู่ก็คือทางด้านของ สิงห์เชียงรายนะครับเปิดบ้านเอาชนะพลังการไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ค่ะ
ดูตารางคะแนนกันเล็กน้อยนะครับเริ่มกันที่จ่าฝูงเนี่ยบุรีรัมย์แข่งน้อยกว่าเพื่อน แต่ว่าคะแนนนี่ยอดเยี่ยมเลยนะ
อืม
เป็นจ่าฝูงมีสิบเก้าคะแนนนะครับแล้วก็ทูแบงคอกครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนการท่าเรือเก้านัดนะครับมีสิบหกคะแนนครับราชบุรีแปดนัดสิบหกคะแนนไล่เรียงมาก็มี บี จี ปทุมสิบสี่คะแนนครับ พีทีประจวบสิบสามคะแนนเท่ากับสิงห์เชียงรายรวมถึงระยองเนี่ยจบที่สิบสองคะแนนนะครับ ท้ายตารางครับเหลือเพียงแค่อุทัยทีมเดียวครับที่ยังไม่ชนะใครตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายมีสี่แต้มครับส่วนชลบุรีเนี่ยเก็บสามแต้มแรกได้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับสิบของตารางนะครับท้ายตารางเนี่ยก็มีพลังการมีลำพูนแล้วก็มีอุทัยนะครับ ดูโปรแกรมกันหน่อยครับวันนี้มีการแข่งขันไทยลีกสี่คู่ครับจ่าฝูงบุรีรัมย์ครับจะเปิดบ้านเจอกับระยอง เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีสุโขทัยครับเปิดบ้านเจอ บี จี ปทุม หกโมงครึ่ง ทูแบงคอกนะครับเปิดบ้านเจอลำพูน หกโมงครึ่งเช่นเดียวกันแล้วก็คู่หนึ่งทุ่มครับเป็นอุทัยทีมที่ยังไม่แพ้ใครเออยังไม่ชนะใครนะครับจะเปิดบ้านเจอกับราชบุรี เอฟ ซี ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาผลการแข่งขันของทั้งสี่คู่มาฝากกันด้วยค่ะ